หนึ่งคำพูดต้องห้ามด้านการเงินพูดเมื่อไหร่เงินหายหมดเมื่อนั้นเลยนะคะ คือคำว่าไม่รู้จะหาเงินจากไหนคำพูดนี้ถ้าเราพูดติดปากติดใจติดอารมณ์ความรู้สึกมันกำลังสั่งตัวเราค่ะ ทุกสิ่งที่คุณพูดมันมาจากความรู้สึกข้างในของคุณ ยิ่งคุณพูดซ้ำพูดบ่อยพูดถี่ คุณกำลังนำเรื่องราวเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ และถ้าคุณยังพูดคำว่าไม่รู้จะหาเงินจากไหน นั่นหมายความว่าคุณจะเจอทางตันค่ะ ต่อให้ตอนนี้คุณมีเงินอยู่ เดี๋ยวเงินคุณก็จะหมด เพราะมันจะกลับมาสู่ในโหมดของคุณที่พูดว่าไม่รู้จะหาเงินจากไหน หรือโอกาสดีๆในชีวิตคุณจะเข้ามาหาคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังพูดคำนั้นอยู่ ต่อให้มีโอกาสที่เจ๋งที่สุดนะ โอกาสเดียวกัน แต่คนสองคนเห็นไม่เหมือนกัน คุณมองไม่เห็นเพราะคุณพูดว่าเฮ้ยไม่รู้เงิน เอ่อเงินจะมาจากไหน แต่อีกคนหนึ่งพูดว่าเฮ้ยฉันเป็นนักคว้าโอกาสในทุกสถานการณ์ คนคนนั้นอาจจะได้โอกาสที่ดีไป เปลี่ยนคำพูดในหัวคุณใหม่แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ